ได้50,000 50,000
ตอนแค่เดินทางเข้านะทุกคนแค่ทางเข้างานนะก็แบบให้ทุกคนอ่ะเข้าทางเดียว แล้วก็เสียเงินค่าเข้าอ่ะ100 บาท ก่อนจะเสียเงินต้องเต้นก่อนด้วยนะ เต้นก่อนแล้วถึงจะรับเงิน แล้วก็รับเสื้อไปธีมครั้งนี้จะเป็นแบบเสื้อมัดย้อมแล้วก็ทุกคนดู enjoy มากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เกมที่เราเล่นน่ะ มันจะเป็นยังไง จะหาขนาดไหน ไปดูกันเลยจ้า
คนแรกนะคะพ่อเล็กค่ะ ไม่โชว์หน้ากันเหรอ อะไรนะ ได้อะไร
ได้50,000 50,000 50,000
ได้อะไรอ่ะ ฟ้องด้วยฟ้องด้วย เมาจริงละเมาจริงละ ตบมือให้พ่อเล็กหน่อยค่ะ แก้วเป็นแก้วไปแล้ว จับฉลากว่าต่อไปจะเป็นใครมาจับนะคะ พ่อคินโอ้โหพ่อจับได้ลูกนะคะวันนี้หมุนเลยค่ะคนที่สองค่ะ
ด้วย รู้สูตร
ค่ะว่า คนจับคนแรกจะได้อะไรนะคะจะได้ iPhone หรือไม่เบอร์อะไรคะเบอร์อะไรคะ
ของ
ของเขาเอง
ขอชมพู่ขอบคุณนะคะ
นานา
โอ้โหเหมือนทำไมทีม
วันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยต้องจับกันได้คนในครอบครัวเขานะคะวันนี้ อุ้ยจับฉลากค่ะจับฉลากค่ะ นานาให้แม่ชมถือน้ำอัญชันแทนนะคะ คนแก้วคนแก้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมาแล้ว ใครคนแรกอะลูกเฟิร์สเอาแล้ว หยุดได้ พี่บูม ได้ของพิมรี่พายค่ะใหญ่มาก ย่าเบไหนอ่ะ ว้าวว้าว หมดแก้วแล้วค่ะตบมือหน่อยค่ะ เบอร์ 7จ้า
ให้มาที่เดิม
เอาเลย พี่วา อะไรอ่ะ
หมดแก้วแล้วอีกนิดเดียว
อาฟี เฮ้ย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 อาจารย์นะคะได้อาจารย์
หน้าไม่ชัวร์
เฮ้ยเฮ้ย เอาย่าหมวย
จับเสาไว้จับเสาไว้เถอะ
อายุ
ไม่ได้
ให้จับฉลากจับพิเศษนะคะ เบอร์14จ้า
กองกาแฟ
เอาอะไร เอาอะไรดี ทองอุไรทองอุไร โอ้
เอาอะไรมาเอ้ย
ดวงดีนะคะ ดวงดีค่ะสองจ้า
อะไรนะ
เดี๋ยวเจ๊
มาแล้วมาแล้วมา ว้ายว้ายว้ายไพลินค่ะ ไม่ต้องเลยนะเนี่ย
จับคนต่อไปพี่แดง ไม่เอาเสียงดัง ไม่เอาเสียงดัง เอาคลิป
เอา
เอาสองแก้วเหรอ ไม่ใช่ แกไม่ได้จับ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลยัง ดูข้างในดูข้างใน เฮ้ยมันต้องดูมันต้องข้างในข้างใน ไอโฟน เฮ้ยอย่าแย่งกันชื่ออะไรเนี่ย
นานาเก็บไว้พี่ด้วยนะ
เอานานาไปไหนอ่ะเฮ้ย
มีกล่องซ่อนด้วยเห็นไหม
อะไรอีกเนี่ยไอโฟน ฝากคืนด้วยฝาก
อันนี้ของแชมป์ แชมป์แกะไหมลูกแกะไหมแกะไหม อ่ะของพี่แชมป์ อันนี้ของดี อันนี้ของดี
ไหนดู
ขาว
ได้ได้เว้ยแชมป์ได้
อันนี้เป็นสีส้ม
ผมหน้าคนหน้ากล่องสุ่มพิมพ์ริพายค่ะ มีหลายอันลูก มีหลายอัน
แจมดูเลยสมุดพี่แจมเนี่ย
เท่าไหร่เนี่ย 2,000โอ้2,000
งานเนี้ยแบบฟิล์มตั้งใจมากๆ ก็เลยจะเตรียมงานแบบหลายอย่างมาก อันดับแรกนะคะ ฟิล์มก็ทำการห่อของขวัญค่ะ คือพอเราเตรียมของขวัญเสร็จเนี่ยฟิล์มก็มาเตรียมไฟ เราก็ต้องดึงยึดมันด้วยตัวเส้นเอ็นให้มันเป็นแนวก่อน แล้วเราค่อยติดไฟ คือใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการติดสายรุ้ง ติดสายรุ้งฟิล์มติดไปประมาณแบบเป็นวันเลยนะ แต่การเอาออกอะคือออกแค่ชั่วโมงเดียวโอ้โห ส่วนในส่วนของการทำเกมวงล้อนะคะ ก็คือว่าฟิล์มก็เอากระดาษลังนั่นแหละ
เอา
อาหารนะฟิล์มแทบจะไม่คนเตรียมนะฟิล์มก็แค่จะเป็นคนบอกว่ามีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ ก็ทุกคนก็ช่วยกันเตรียมอะ
พาคุณพ่อนะคะ